สายของคุณหนุ่มฮะคุณหนุ่มในปัจจุบันนี้อายุ 27 ปีนะครับแล้วก็มาพร้อมกับประสบการณ์ที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งทุกท่านฮะแถวย่านดินแดงก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสถานีของเราสักเท่าไหร่นะครับเหตุการณ์มาได้สัก 20 ปีละนะคุณหนุ่มให้ชื่อเรื่องนี้น่าสนใจครับผมไม่กล้าถามเลยนะว่าบ้านที่ว่านี่คือบ้านของใครนะฮะหลอนข้างบ้านคนดังครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นไงมาติดตามฟังเรื่องนี้ดีกว่าครับสวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
ฮัลโหลครับพี่ครับผม
คุณหนุ่ม ครับ ตอนนี้คุณหนุ่มโทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
ตอนนี้ผมอยู่วิภาวดีครับพี่
อยู่วิภาวดีทำอะไรอยู่
ผมขับแท็กซี่ครับพี่
ขับแท็กซี่อยู่แล้ววันนี้ได้ผู้โดยสารเยอะหรือยังครับ
วันนี้เงียบอยู่ครับพี่
เงียบมากเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
นะหลายคนคงจะเขาเรียกว่าใช้สตุ้งสตางค์กันไปเยอะแล้วช่วงสงกรานต์ก็เลยเบาๆกันอยู่เนาะ
ครับพี่
ได้ครับมาคุณหนุ่มฮะมาถามเรื่องนี้ก่อนนะคุณแม่เล่าให้ฟัง นะฮะเหตุการณ์นี้ผ่านมา20ปีแล้วตอนนั้นคุณหนุ่มยังเด็กๆอยู่เลยนะบ้านหลังเนี้ยตรงย่านดินแดงนะครับที่ติดกับบ้านคนดังเนี่ยชื่อคนดังเนี่ยผมขออนุญาตไม่เอ่ยถึงเนาะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
ได้เลยครับเหตุการณ์ที่คุณแม่เล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลเป็นไงครับคุณหนุ่มลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ก็ เหตุการณ์มันเกิดตอนผมอายุได้ปีกว่าๆนะครับพี่
อ่าฮะ
พ่อกับแม่ก็เดินทางมาทำมาหากินที่กรุงเทพนะครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็เลยไปหาคนรู้จักที่ซอยนี้นะพี่
ครับ
ครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าคนรู้จักกันเขาอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ
อืม
ก็เลยแม่ก็เลยต้องไปหาบ้านเช่านะครับพี่
อืม ครับผม
ก็บ้านเช่าก็จะอยู่ในซอยนี้นะครับพี่
อือฮึ
บ้านหลังนี้เป็นหลังนะครับพี่
อือฮึ
แต่ว่า เขาจะ ทำให้คนเช่าอยู่นะครับพี่
อือฮึ
ก็คืออยู่กันหลายครอบครัวนะครับ
ครับ
ทีนี้ ลักษณะห้อง ที่แม่ผมอยู่เนี่ยนะพี่
อือฮึ
ก็คือถ้าเราหันหน้าไปทางห้องนี่ก็คือประตูจะอยู่ซ้ายมือนะครับ
ครับ
ก็ฝั่งขวามือนี่จะเป็นหน้าต่างนะพี่
อือฮึ
ซึ่งห้องมันก็จะไม่ใหญ่นะครับ
อืม
เปิดห้องเข้าไปนี่ก็จะเป็นห้องโล่งๆนะพี่ไม่มีห้องน้ำนะครับ
อืม อือฮึ
ฝั่งขวามือนี่ก็จะมีเตียงเก่าๆอยู่นะพี่
ครับ
ครับ ก็แม่พ่อกับแม่ก็เข้าไปอยู่นะครับรวมทั้งผมด้วย
อือฮึ อืม
คืนแรกก็ไม่มีอะไรนะครับพี่
ครับ
พอมาคืนที่สองนะครับพ่อผมก็แกขับสำล้อนะครับพี่
อือฮึ
แกขับสำล้อแล้วก็ แกต้องไปเอารถประมาณตี 4นะครับ
อืม
ก็ตื่นอาบน้ำ อะไรเสร็จแล้วก็ ออกไปนะครับ
ครับ
สักพักหนึ่งที่พ่อผมออกไปนะครับซึ่งตอนนั้นแม่ผมก็ตื่นนะพี่
อืม
ตอนพ่อตื่นเนี่ย สักพักหนึ่งประตูมันก็เปิดเองนะพี่
อือฮึประตูห้องนอนเรานะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้เปิดธรรมดานะพี่มันเปิดเหมือนคนโมโหใครมาพี่
อา เหรอ
ครับเปิดดังตั้มเลยนะพี่
อืมๆๆ
ซึ่งแม่ผมบอกว่าแม่ก็ตกใจนะครับ
อือฮึ
คิดว่าพ่อเนี่ย ทะเลาะกับใครมาหรือเปล่าโมโหใครมาหรือเปล่านะพี่
อืม อืมอืม
ก็เลย เปิดมุ้งออกไปนะพี่มันจะกางมุ้งนะพี่
ครับ
เพราะว่าเตียงนอนนี่ มันนอนไม่ได้ก็ต้องมากางมุ้งนอนตรงข้างเตียงนะครับ
อือฮึ
ทีนี้พอเปิดมุ้งออกไปนี่ ปรากฏว่า มีผู้ชายยืนอยู่นะพี่
ครับ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ ไม่ใช่พ่อผมนะครับ
หือ
มันเป็นคนที่ตัวใหญ่กว่าพ่อผมนะครับ
อืม
แล้วก็ ยืนก้มหน้า
อือฮึ
มองมาทางแม่ผมนะพี่
ครับ
แม่บอกว่านี่เลือดนี่ ไหลเต็มปากเขาเลยนะพี่
เออๆๆ
ครับ เดชะบุญพี่ข้างห้องป้าข้างห้องแกจะตื่นมา เตรียมของขายนะพี่
อืมๆ
แม่ผมก็เลยหลุดจากตรงนั้นมาได้นะครับ
อืมครับ
พอมาคืนที่สองนะพี่
อืม
หลังจากที่พ่อผมออกไปสักพักหนึ่งครับเหมือนเดิมพี่
ครับ
ประตูห้องก็เปิดอีกนะพี่
อืม
เสียงดังปั้ง
อืม
แต่ทีนี้แม่ผมแกรู้แล้วว่าไม่ใช่พ่อนะครับ
ครับ
แกก็เลยไม่ลุกออก จากมุ้งนะพี่
อือฮึ
ปรากฏว่าเขามาดึงขาแม่ผมนะครับพี่
อ้อ
ดึงเพื่อที่จะให้แม่ผมออกไปจากนอกมุ้งอะครับ
ๆครับ
แม่ผมก็ตกใจนะพี่ทั้งร้องทั้งสู้อะฮะ
อืม อือฮึ
เหมือนเดิมพี่เดชะบุญป้าข้างห้องแกก็ตื่นมาเตรียมของขายเหมือนเดิมพี่
อืม
สักพักหนึ่งก็หลุดมาได้นะครับ
อืม ครับ
พอมาถึงอีกวันหนึ่งพอมาอีกวันหนึ่งนะครับพี่
ครับ
ทีนี้แม่ผมบอกว่าแม่นี่กลัวมากนะครับ
อะฮะ
กลัวมากเหมือนแกผมคงเดาว่าแกจิตตกนะพี่
อืมๆ
หลังจากที่พ่อออกไปนี่ แกก็เลยเอามีดมานอนกำไว้อะพี่นอนกำมีดนะครับพี่
ครับ อือฮึ
ปรากฏว่าวันนี้ประตูไม่เปิดพี่
อืม
ประตูไม่เปิด แต่ว่า เขามานอนอยู่บนเตียงอ่ะพี่เตียงไม้เก่าๆอะฮะ
บนเตียงที่เราใช้นอนกันอยู่เนี่ยนะ
ใช่ครับพี่แต่ว่า
เออ
พ่อกับแม่นอนไม่ได้เพราะว่ามันเตียงมันผุมันเก่าอ่ะพี่
อืม
ก็คือมากางมุ้งนอนข้างๆอ่ะครับ
อ๋อเหรอครับอืมๆ
ใช่ครับ แม่บอกว่าเขานอนอยู่บนเตียงอ่ะพี่แล้วก็ดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็หายใจแรงๆเหมือนคนทรมานนะครับพี่
เออๆๆๆ
แม่ผมก็เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ประมาณ2 เดือนนะพี่
โอ้ยแล้วทำไมถึงไม่ย้ายออกอะ
ก็ มันจำเป็นต้องอยู่นะพี่มากรุงเทพใหม่ก็ไม่มีตังค์นะครับ
อืม อืมนะครับ
ใช่ครับก็เรื่องก็ จะมีอยู่ประมาณนี้ครับพี่
ครับ แล้วคุณแม่พอจะทราบไหมครับคุณหนุ่มครับว่าวิญญาณที่พบเจอนะครับว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงครับ
ก็ถามแม่บอกว่าแม่ถามคนที่อยู่บ้านหลังเดียวกันนี่ไม่มีใครพูดนะพี่
อืม อืม
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาก็จะมาถามว่า เป็นไงนอนห้องนี้สบายดีไหมฝันดีหรือเปล่าเขาจะมาถามอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ
แม่ซึ่งระยะตลอดที่แม่อยู่แม่ก็จะถามเขาแต่ก็ไม่มีใครพูดนะพี่
อืมแสดงว่า
แต่ว่า
อาๆ
ผมด้วยความที่ผมยังเด็กก็ตอนกลางวันแม่ก็จะพาไปเล่นกับคนในซอยนะพี่
อืม
ก็มาได้รู้จักจากคนในซอยเขาบอกว่า มีคนผูกคอตายในห้องที่แม่ผมอยู่นะครับ
โอ้โฮแจ็กพอตมากเลยอะเนาะ
ครับ
นะครับโอ้นั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลสาเหตุที่ทำให้เจอนะวิญญาณของผู้ชายคนนี้ก็คือเขามาผูกคอตายอยู่ในห้องนี้นั่นเอง
ใช่ครับพี่
โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับพี่หนุ่ม
ครับผม
ได้เลยขอบพระคุณมากตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับพี่ตื่นเต้นครับ
เออฟังจากน้ำเสียงดูชัดเลยว่าตื่นเต้นเนาะแต่ก็ถือว่า
ตื่นเต้นมากครับพี่
เล่าดีครับไม่ต้องซีเรียสนะ
ครับเรื่องมันสั้นพี่มันต้อง ตั้งใจฟังนะครับ
อืมนะครับสนุกดีครับพี่นึกภาพตามแล้วโอ้โฮถ้าเป็นผมเองเจออย่างที่แม่พี่หนุ่มเจอผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ครับพี่
ได้เลยครับไงก็ขอบพระคุณมากนะแล้วก็คืนนี้ก็ขอให้ขับรถได้สตุ้งสตางค์เยอะๆนะครับ
ครับพี่ครับ
นะแล้วไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดว่าไปเจอเรื่องราวไปฟังผู้โดยสารเล่ามาก็ฝากมาเล่ากันอีกได้นะครับ
ได้ครับพี่ครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณหนุ่ม
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ